สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาขายของนี่ไม่ใช่นะครับผมจะทุกคนมาเตรียมความพร้อมใน สำหรับคนที่ชอบในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม หรือหลงไหล หรือต้องการนำไปเป็นอาชีพนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์นะครับ แต่ผมจะใช้ความรู้หรือและประสบการณ์ที่ผม คลุกคลีกับงานอิเล็กทรอนิกส์มาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ เพื่อมาแบ่งปันแล้วก็แนะแนวให้ทุกคนนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับผม โอเค เรามาเริ่มคลิปกันเลยนะครับผมว่า สิ่งที่เราเตรียมนะครับ ต้องเตรียมใน งานอิเล็กทรอนิกส์นั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่จำเป็น ก่อนที่เราจะไปรื้อไปซ่อมนะครับ จะเอาไขควงไปแงะถอดฝา สิ่งที่ต้องมีต้องแบบนี้ครับผม อันดับแรกนะครับ หัวแรงนะครับผม หัวแรงคืออะไร หัวแรงคือ จะพูดว่าไง หัวแรงคืออะไร <coughs> ก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการละลายตะกั่วนะครับผม คือต้องมีอยู่แล้ว มีทั้งแบบปืนแล้วก็แบบปากกา ก็แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ ก็หาซื้อได้ ตาม Shopee Lazada ก็แล้วแต่ หรือใน Facebook บางคนเขาไลฟ์สดขายก็สั่งซื้อมาได้นะครับผม จำเป็นแน่นอนนะครับผม ไม่งั้นอุปกรณ์เราไม่สามารถ ดูดออกได้นะหรือถอดชิ้นส่วนนั้นได้ หรือว่า บัดกรีสายไฟนี่ไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีหัวแรงนะ ตัวต่อมานะครับ <coughs> ตะกั่วนะครับผม อันนี้ก็จำเป็นเช่นกันนะครับผม ถ้าไม่มีตะกั่วนั้นก็ ในการบัดกรีนะครับ หรือในการสื่อสาร เชื่อมสายนะครับผม เราก็ต้องใช้ตะกั่วนะครับ เป็นเครื่องมือ อีกตัวหนึ่งนะครับ ในการบัดกรีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ที่ดูดตะกั่วนะครับ เป็นแบบ เนี่ยนะฮะ เป็นแบบแมนนวลนะครับ บางคนก็ มันมีแบบแมนนวลแล้วก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็พื้นฐาน อันนี้ก็แนะนำ เพราะว่ามันราคาถูกนะครับผม ราคาไม่ถึง100หรือของดีหน่อยก็จะแพงนะครับผม ก็ลองซื้อตัวถูกๆมาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ ไม่ได้เสียตังค์เยอะนะฮะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับผม มัลติมิเตอร์ในงานอิเล็กทรอนิกส์หรืองานไฟฟ้านะครับ มันจะมีอยู่ 2 แบบคือแบบเข็มแล้วก็แบบดิจิตอล ดิจิตอลก็จะอ่านค่าง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลข แบบนี้นะฮะ แต่แบบเข็มนั้นเราก็ต้องใช้ความสามารถในการวัดนะครับ ในการอ่านค่า ซึ่งมันจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ว่ามันอ่านค่าได้เร็วกว่า เพราะว่า มันเป็นแบบเข็มเนาะ มันจะตีมาตึ๊ก อ่านค่าได้เลย แต่ว่าดิจิตอลบางทีมันต้องรอเวลาในการประมวลผลว่าค่าที่ออกมามันเท่าไหร่ แต่รุ่นแพงก็ประมวลค่าได้เร็วหน่อยนะครับผม แต่เราก็ซื้อราคาที่พอประมาณนะครับผม อย่าถูกมาก แล้วก็ดูด้วยเรื่องของฟังก์ชันนะฮะการทำงาน เดี๋ยวเรื่องมิเตอร์นะครับ ผมจะพูดในคลิปถัดๆไปนะครับผม อันนี้คือมาแนะนำให้ทุกคนเตรียมเครื่องมือก่อน ก่อนที่เราจะเริ่ม เป็นนักอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ มิเตอร์เข็มนะครับผมก็ อาจจะราคาถูกกว่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการทำงานก็จะ น้อยกว่า แต่ว่าลูกเล่นก็ แต่ผมถนัดในมิเตอร์เข็มนะฮะ ในส่วนของการวัดหาอุปกรณ์ตัวเสีย นะครับ หรือวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ มิเตอร์เข็มจะ ตอบสนองได้เร็วกว่า เพราะว่ามันเป็นแบบ manual นะครับ จ่ายไฟเข้า หรือเราวัดไฟมันก็เข็มก็จะกระดิกเลย หรือว่าวัดตัวเสียเช่นกันนะครับ วัด ค่าความต้านทานพวกนี้นะครับผม มันก็จะอ่านค่าได้เร็ว โอเคนะครับ คลิปนี้ ก็จะให้ทุกคนเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่ม ทำขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับการเป็นนักอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับผม เราจะพากันทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ